เรียนเชิญท่าน คุณหมอเรามักจะเรียกว่าคุณหมอวิจารณ์นะคะหรือศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์ พานิชค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องการพัฒนาด้านในของมนุษย์ สิ่งที่ผมเข้าใจก็คือมันคงไม่ใช่เป็นสิ่งที่สิ้นสุดอะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ในที่สุดก็จะกลายเป็นแก้วน้ำเป็นขวดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมแล้วก็สงสัยว่าของแต่ละคนก็จะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักการน่าจะโอเคนะครับ อย่างที่กราบเรียนนะฮะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าไอ้การเรียนรู้ด้านในเนี่ยมันคืออะไรแน่นะแต่โลกสมัยนี้สบายมากนะ อย่างที่คุณเจมส์ว่านะฮะเรามี AI ช่วยฮะอันนี้คือ DeepSeek นะฮะผมก็จะตั้งคำถาม ให้ DeepSeek ช่วยตอบว่าไอ้การเรียนรู้ด้านในเนี่ยคืออะไรเขาก็บอกเลยบอกว่ามันเป็นกระบวนการนะแล้วกระบวนการนั้นนะมี 3 ขั้นตอนหลักๆ คือสำรวจสร้างแล้วก็เชื่อมโยงสำรวจนี่ก็เป็นการสำรวจตัวเองนะแล้วก็สร้างความเข้าใจตัวเองด้วยแล้วผมก็อยากเติมว่าไม่ใช่แค่ตัวเองอะความเชื่อมโยงกับอย่างอื่นเนี่ยนะครับ เมื่อ AI มันบอกแล้วเนี่ยผมก็มานั่งคิดต่อนะฮะว่าเรียนรู้ด้านในเนี่ยไม่ได้อยู่โดดๆอ่ะมันควบคู่ไปกับเรียนรู้ด้านนอกนั้นถ้าเราฝึกตัวเองให้สามารถที่จะทำให้การเรียนรู้ด้านในกับด้านนอกเนี่ยมันเสริมกันไปเสริมกันมาเนี่ยน่าจะดีเนาะนะถ้าชีวิตเราเป็นอย่างนั้นได้ หรือตั้งคำถามใหม่ว่าก็โรงเรียนนี่แหละลำปลายมาศพัฒนาเนี่ยโมเดลนี่แหละจิตศึกษาเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมการเรียนรู้ด้านในและการเรียนรู้ด้านนอก นะใช่หรือเปล่า ในทางหลักการสมัยนี้เนี่ยการเรียนรู้เป็นที่รู้กันว่าเราเน้นที่เรียกว่า hard skill ก็คือทักษะเพื่อการทำมาหากินเป็นตัวหลัก แล้วเราก็จากที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาเนี่ยเราก็รู้ว่า อันนั้นนะไม่พอหรอก มันต้องเติม soft skill ทักษะความสัมพันธ์กับตัวเอง ความสัมพันธ์กับผู้อื่น ความสัมพันธ์กับสังคม ความสัมพันธ์กับธรรมชาติกับโลกอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือหัวใจ โดยที่การเรียนรู้กลับไปกลับมาสองแบบ มีทั้งแบบที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ผมคิดว่าอย่างที่เราฟังเพลงนะเราฟังท่านอาจารย์นฤมลผมคิดว่าเราได้เรียนรู้ลึกๆหลายอย่างเลย โดยที่เราไม่รู้ตัว ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ไม่ทราบถูกหรือเปล่านะแล้วก็อีกอันหนึ่งการเรียนรู้ด้านในเนี่ยมันเป็นการซึมซับตัวแบบอย่างที่ฝรั่งเรียกว่าเป็น role model แล้วก็นำไปสู่การสร้างตัวตนของแต่ละคนเพราะเด็กที่มาเข้าเรียนนี้ก็จะค่อยๆ ซึมซับแล้วก็สร้างตัวตนขึ้นมา ผมมองว่าตัวช่วยอย่างยิ่งของการสร้างตัวตนเนี่ยคือ 2R ก็คือ respect กับ recognition ก็คือการให้ความยอมรับนับถือ แล้วก็ให้ความเคารพ ผมก็วันก่อนก็ถามครูใหญ่วิเชียรว่าที่เรียกเด็กว่าพี่มีผลยังไง ผมเข้าใจว่า มันมีผลทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับ respect ได้รับ recognition เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำตัวดีก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้ดี ถามว่าการเรียนรู้ด้านในมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อันนี้ก็ DeepSeek นะฮะก็บอกว่านี่แหละสำรวจตัวเองพัฒนาสติ mindfulness เนี่ยนะฮะเชื่อมโยงกับเรื่องค่านิยมเรื่องความเชื่อ เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ แล้วก็สะท้อนคิด reflection ซึ่งเราจะเห็นว่าที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาเนี่ยเด็กถูกชวนให้สะท้อนคิดอยู่ตลอดเวลา ถามใหม่นะครับว่าที่เรียกว่าจิตวิญญาณ spirituality เนี่ยคืออะไร แล้วก็ลักษณะของที่เรียกว่า spiritual well-being สุขภาวะทางปัญญาเนี่ยเป็นยังไง DeepSeek ก็บอกอย่างนี้นะครับ เข้าใจตัวเองมีเป้าหมายในชีวิต เชื่อมโยงกับสิ่งที่สูงกว่านะสิ่งที่สูงกว่านี่บางคนอาจจะเรียกว่าพระเจ้า บางคนอาจจะเรียกว่าธรรมชาตินะแล้วแต่จะเรียก แล้วก็มีสติและสมาธิ แล้วก็สัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่จะเรียกว่านี่คือที่ DeepSeek บอกนะว่าจิตวิญญาณหรือสุขภาวะทางปัญญาเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับ วิธีส่งเสริมเป็นยังไง อันนี้ก็ถาม DeepSeek เหมือนกันก็บอกว่าให้ฝึกสติและสมาธิ แล้วก็ส่งเสริม reflection สร้างพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งที่นี่เนี่ยเรียกว่าสนามพลังบวกมีพลังมากนะฮะแล้วก็บูรณาการศิลปะและการแสดงออกตะกี้พิธีเปิดเนี่ยชัดเจนนะครับทั้งเพลงแล้วก็ทั้งบทกวีของท่านอาจารย์นฤมลแล้วก็การมีแบบอย่างนี่คือวิธีส่งเสริม ซึ่งเราก็เห็นนะครับว่าที่นี่แล้วก็โรงเรียนในเครือข่ายน่าจะใช้ทั้งหมด แต่ผมเองผมก็มีความเข้าใจว่าเรายังตีความอะไรต่ออะไรต่อไปข้างหน้าได้เยอะแล้วก็ทำความเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่เหมือนรุ่นเก่าๆเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรได้อีกเยอะเลย อันนี้ก็ถามเรื่องวิธีพัฒนาสุขภาวะทางปัญญา DeepSeek เหมือนกันว่าวิธีที่จะทำให้มีความสุขทาง spiritual เนี่ยก็ว่าฝึกสติค้นหาความหมายในชีวิตเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ปฏิบัติตามหลักศาสนาหรือความเชื่อ แล้วก็ให้ความสำคัญต่อ relationship ที่สำคัญ การเชื่อมโยงกับธรรมชาติเมื่อเช้าก็คุยกับคุณแม่พี่ป.5 ก็ได้ทราบว่ามีการเดินป่า 5 กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าอันนั้นแหละคือส่วนหนึ่งของการพัฒนาสุขภาวะทางปัญญา ประโยชน์ต่อชีวิตในเรื่องของสุขภาวะทางปัญญาเป็นยังไง อันนี้ก็ถาม DeepSeek เหมือนกันก็คือความเครียดลดลง เพิ่มความสุขความพอใจในชีวิต สร้างความสัมพันธ์ ความยืดหยุ่นทางใจ แล้วก็สุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้น หลักการของประโยชน์ของ spiritual well-being นะซึ่งพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่เราก็จะพอจะเอามาเทียบกับชีวิตของเราเองได้นะทีนี้มันมีหนังสือที่ออกมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ผมก็ไปเจอเข้าตอนเดินออกกำลังตอนเช้าตี 5เดี๋ยวนี้ตอนเดินออกกำลังตอนเช้า สมัยก่อนก็ฟังเสียงนกเสียงกานะฮะในหมู่บ้านที่ผมอยู่ ตอนนี้ก็ฟังเสียง YouTube นะ search แล้วก็ใส่หูฟังแล้วก็เดินไปเรื่อยๆชั่วโมงนึงเนี่ยนะฮะก็ได้ 7,900 เนี่ยก็เจอไอ้ที่อยู่ในลิงก์ข้างล่างเนี่ยฮะก็เลยมาถึงหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ได้เข้าใจว่าอ๋อที่เรียกว่า critical consciousness เนี่ยมันเป็นยังไง วิธีอ่านหนังสือทางลัดก็คือถาม AI เหมือนกัน DeepSeek ก็บอกเลยบอกว่าอ๋อ ไอ้หนังสือเล่มนี้มันบอก 3 อย่างใหญ่ๆ ก็พลังของ critical analysis แล้วก็การที่เป็นผู้นำทางการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะแล้วก็ลงมือทำเพื่อโซเชียลทำ social action เพื่อสังคมก็จะเป็นเรื่องของจิตสำนึกเชิงวิพากษ์ตามในหนังสือเล่มนี้นะค่อนข้างจะเป็นในเรื่องทางแอฟริกา ทีนี้พอฟังไปแล้วเนี่ยเขาเอ่ยถึงหนังสือเล่มนี้นะคนที่พูดคุยกันเนี่ยเขาเอ่ยถึงหนังสือเล่มนี้ ซึ่งผมอ่านตั้งแต่ผมยังเด็กๆเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ก็คือเปาโล เฟรเร Pedagogy of the Oppressed เป็นในการศึกษาของผู้ถูกกดขี่นะสมัยนั้นนี่สังคมเราค่อนข้างแดงนะมีขบวนการนักศึกษาอะไรต่ออะไรเนี่ย YouTube นี่ก็จะพูดกันว่า Critical Consciousness ตามในหนังสือเล่มนี้ของ Paulo Freire เนี่ยก็คือต้องเข้าใจ oppressive social force ก็คือพลังทางสังคมที่กดขี่ที่กดทับคนเราอยู่ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าให้อ่านระหว่างบรรทัดในตัวหนังสือเนี่ยเพื่อเข้าใจโลกต้องอ่านระหว่างบรรทัด ผมชอบใจมากเลย เพราะว่าผมฝึกมาตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆนะอายุน้อยๆก็หมายว่าจบหมอแล้วนะก็พยายามที่จะฝึกตัวเอง ก็มีความรู้สึกว่าดีมากเลยเรื่องความกดขี่เนี่ยผมเนี่ยรู้สึกตั้งแต่นะเพราะผมเป็นเด็กบ้านนอก แล้วก็มีโอกาสเรียนหนังสือก็กลับไปบ้านก็จะเห็นนะฮะว่าทางบ้านเนี่ยมันมีอะไรทางสังคมเนี่ยคือพวกเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยจะถูกข้าราชการเนี่ยมาแสดงท่าทีอะไรบางอย่างนะเราจะรู้สึกทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการกดขี่ที่ซ่อนเร้น ซึ่งผมคิดว่ามีความสำคัญมากต่อการเรียนรู้และพัฒนาภายในของคนเรา จะเรียนรู้และพัฒนาภายในได้ดีเนี่ยต้องรู้จักปลดปล่อยหรือหลบเลี่ยงการกดขี่ที่ซ่อนเร้นเนี่ยออกไปให้ได้ ไม่งั้นเราไม่กล้า ไม่งั้นเราจะกลัวความกลัวทำให้เราไปไม่ถึงที่สุด ผมก็มานั่งคิดว่าอันนี้ผมว่าเองนะคือหนังสือ Pedagogy of the Oppressed เนี่ยมีการแปลเป็นภาษาไทยก็เล่มบนนะครับพอดีไปประชุมที่คุยวิเชียรไปเป็นวิทยากรเนี่ยทางมหิดลศูนย์จิตปัญญาศึกษามหิดลก็ให้ไอ้เล่มข้างบนเนี่ยมานะก็คือแปลจากไอ้เล่มต้นฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยผมมานั่งนึกกันนะครับว่าไอ้การศึกษาที่ปลดปล่อยเพื่อการพัฒนาด้านในของเราเนี่ยเพื่อให้มีจิตใจมี freedom มีอิสระนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาชนะอะไรบ้างผม list เนี่ยผมคิดว่าไม่ครบอะไม่ครบอย่างแรงไม่ครบอย่างยิ่งนะแต่มายกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าอันหนึ่งที่เป็นอันตรายมากคือลัทธิถูกผิด ซึ่งจะเห็นว่าที่ลำปลายมาศพัฒนาจะเลี่ยงมากเลยของการตัดสินเป็นเรื่องสำคัญมากเลย อีกอันนึงคือกระบวนทัศน์เส้นตรง มองอะไรก็เป็นเหตุผลจากเหตุไปหาผลเป็น linear เป็นระนาบเดียว ซึ่งโลกชีวิตจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันมีความซับซ้อนมีปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยยุ่งเหยิงมากมาย อีกอันหนึ่งก็คือ fixed mindset ก็คือแนวความคิดว่าอ๋ออันนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ มนุษย์เราก็เป็นกรรมพันธุ์เป็นเจ้าเรือนอะไรอย่างนี้นะครับตอนหลังเนี่ยมันมีความท้าทายเรื่องกรรมพันธุ์เนี่ยเยอะมากนะเดี๋ยวจะชี้หนังสือให้ดูนะครับเรื่องอำนาจเหนือเรื่องอำนาจเหนือเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากของการศึกษาในหลายกรณีเนี่ยโรงเรียนของรัฐก็จะทำเพื่อเสนอผู้มีอำนาจเหนือแล้วลืมเด็กไปโดยสิ้นเชิงนะเมื่อ 2-3 วันนี้เองผมก็ประชุมดีกลางน้ำของจังหวัดหนึ่งจะไปเอ่ยก็เลยนะแต่ว่าผู้ทำก็คือสยามกรรมจนผู้เข้าไปหนุนผมก็บอกก็เลยบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าดีการศึกษาเนี่ยต้องทำเพื่อยกระดับการศึกษาการเรียนรู้ของเด็กแต่ที่เขาเล่ามาเนี่ยทั้งหมดเพื่อส่งรายงานนายแค่คำว่ารายงานเลยนะครับเขาพูดเองนะผมก็บอกเลยบอกอันนี้ไม่ใช่ผิดเลยเป้าหมายผิดอันนี้คือปัญหาของเรื่องการพัฒนาไม่ว่าด้านในหรือด้านนอกหลายครั้งเนี่ยเพราะว่าไอ้มายาแบบนี้มายาจากการครอบงำเนี่ยทำให้เราเนี่ยตั้งเป้าผิดโดยไม่รู้ตัวนะโดยไม่ได้จงใจเลยแต่ว่าเหตุการณ์มันพาไปผมคิดว่าราชการเนี่ยเป็นอย่างนี้เยอะมากผมรู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่ผมอายุน้อยๆผมก็เป็นข้าราชการนะแล้วก็แต่ว่าอยู่ในมหาลัยจะเบากว่าหน่อยแต่เราก็เจอปัญหาพวกนี้เยอะมากการถูกบังคับการทำหลอกๆไม่จริงใจอันนี้สำคัญมากเลยความจริงใจถามว่ามันเริ่มจากตรงไหนสำหรับผมเนี่ยมันเริ่มจากเป้าหมายว่าเราทำเพื่อเป้าหมายนี้ถ้าเป้าหมายไม่ชัดหรือว่าไม่ได้คิดให้ดีเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราไม่ได้ไม่จริงใจโดยไม่รู้ตัวหลอกๆอย่างนี้นั่นเป็นต้นนะนี่เขาเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับว่าเรื่องการที่มนุษย์เราถูกครอบงำเนี่ยมันลึกมากเลยในความเห็นผมทีนี้ก็มีหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มล่างเนี่ยเป็น original ข้างบนน่ะเป็นฉบับแปลเป็นไทยก็ฉบับแปลเป็นไทยก็ชื่อว่าเรียนเปลี่ยนโลกฉบับ original ก็เป็น Transformative Learning เป็นเรื่องที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Schumacher College ที่อังกฤษที่ทำมา30 ปี แล้วก็ฉลอง 30 ปี เมื่อปี 2021 เมื่อ 4 ปีที่แล้ว อันนี้คล้ายๆครูใหญ่วิเชียรเป๊ะเลยนะ เพราะว่าคนทำเนี่ยคือสาธิตกุมารที่เขียนหนังสือเล่มล่างเนี่ยแกได้รับคำบอกจากบอร์ดของแกว่าโอเคให้เวลาอยู่พิสูจน์ 5 ปี ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ปิด Schumacher College เนี่ยแล้วก็อยู่มาได้ 30 ปีเลยฉลองไอ้เล่มข้างบนเนี่ยผมซื้อมาจากงานนั่นแหละที่เราไปด้วยกันนะ <laughs> จากสวนเงินมีมา พอมาพลิกๆดูแล้วบอกเฮ้ยเราซื้อภาษาอังกฤษอ่านดีกว่าเล่มข้างล่างนะผมเลยต้องเสียตังค์2ทีนะฉบับไทยด้วยแล้วก็ฉบับภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ได้ซื้อเป็นนั่นนะฮะซื้อเป็น Kindle มันไม่ต้องแบกไงง่ายดีนะหนังสือเล่มนี้บอกว่าการเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะต้องเปลี่ยนแปลงสังคมด้วย แล้วก็เป็นการเรียนรู้ 3 อย่างไปพร้อมๆกันก็คือ heart head hand ไปพร้อมๆกันหัวใจสำคัญในสายตาผมเนี่ยคือว่าการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการทำฮะการลงมือทำเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะของการเรียนรู้ที่จะให้ลึกถึงขนาด แต่ทำเฉยๆก็ไม่พอฮะต้องทำแล้วคิดคิดในที่นี้ไม่ใช่ thinking นะคือ reflecting นะ reflecting แล้วก็ reflect ให้ทั้งไปสู่หลักการในเชิงรูปธรรมและนามธรรม มันก็จะได้ไอ้ตัว heart ไปด้วยนะครับ สรุปของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าต้องเรียน 3 ช่องทางไปพร้อมกัน ก็คือทำย้ำแล้วนะว่าทำเป็นตัวเริ่มต้นที่สำคัญทำแล้วรับรู้นะแล้วก็รู้สึก feeling นะ sensing รับเนี่ยคือ sensing แล้วก็ feeling แล้วก็ reflecting สะท้อนคิดแล้วเอาไปลองใหม่ ต้องเป็น loop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วสำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่แค่ทำคนเดียวเท่านั้นทำคนเดียวนี่ก็ดีนะครับแต่ต้องทำร่วมกับเพื่อนๆนะในนี้ใช้คำว่ากัลยาณมิตรเพราะอะไรฮะเพราะต้องเรียนรู้ว่ามนุษย์เราคิดไม่เหมือนกันหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับในหนังสือเล่มข้างล่างเนี่ยเล่มภาษาอังกฤษเนี่ยผมกำลังอ่านอยู่ฮะเพิ่งอ่านไปได้ไม่เท่าไหร่อะไม่กี่บทมันจะเป็นเรื่องที่คนที่ไปสอนที่นั่นเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยเนี่ยเล่านะทีนี้มีคนหนึ่งก็เล่าถึงว่าไอ้ระบบนิเวศไอ้ธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยมันมองด้วยแว่นที่เขาเรียกควอนตัมท่านเคยได้ยินไหมฮะ quantum theory เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ100 ปีที่แล้วปีนี้ยูเนสโกฉลอง100 ปี quantum theory เมืองไทยเราเข้ามา50 ปีเราฉลองเหมือนกันมีพรรคพวกที่เขาอยู่ในวงทางด้านไอทีทางด้านในอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับก็มาบอกอาจารย์อาจารย์ช่วยเขียนเรื่องควอนตัมหน่อยด้วยความรักกันนะแล้วผมว่าโอ้ได้ได้ได้ด้วยความสบายใจว่าไม่รู้ก็ถาม AI โอ้พอได้แล้วก็ YouTube ด้วยนะฮะเนี่ยฟังตอนเช้ามืดนี่แหละโอ้ได้อะไรเยอะเลยทีนี้มาอ่านหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าการมองโลกเนี่ยมองด้วยแว่นควอนตัมได้โดยจะได้หลักการ4ข้ออันที่หนึ่งก็คือสรรพสิ่งเชื่อมโยงถึงกันหมดนะคุณดีคนเดียวไม่ได้คุณต้องหาทางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นด้วยเฉพาะมนุษย์ก็ไม่พอต้องให้ธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยนะครับเป็นเรื่อง interconnectedness อันที่สองก็คือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มีการกำหนดตายตัวมันเป็น potential เป็นศักยภาพที่จะเป็น to be ไม่ใช่ is แต่เป็น to be นะอันนี้คือหลักการของการมองสรรพสิ่งด้วยแว่นระบบนิเวศอันที่3ก็คือว่า uncertainty ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่มาประกอบกันเข้านะแล้วก็อันที่4ก็คือว่าไอ้ที่เรียกว่าขั้วตรงกันข้ามอ่ะที่จริงแล้วเป็นพวกเดียวกันมันสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ใช่อันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่คำตอบคือใช่ทั้งสองอย่างนักอิเล็กทรอนิกส์ไอทีทั้งหลายเนี่ยเขาพยายามจะสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์นะไอ้คอมพิวเตอร์ธรรมดาเนี่ยไอ้เครื่องเนี่ยมันวิ่งระหว่าง0กับ1นะแต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันวิ่ง2 3ตัวคือ0 1แล้วก็0บวก1พลังเพิ่มเป็นล้านเท่านี่คือหัวใจนะของการที่จะมองโลกก็คือต้องรู้จักมองโลกให้เกิด synergy นะเมื่อไหร่ก็ตามเราเอาดีเข้าตัวคนเดียวมันก็ดีนะครับแต่ไม่ใช่ดีที่สุดนี่คือหลักการของ ecology mindset ผมย้ำมาตลอดว่าการเรียนรู้นั้นเน้น action คือประสบการณ์วิธีเรียนรู้จากประสบการณ์นะท่านต้องการดูรายละเอียดของการเรียนรู้จากประสบการณ์ก็ดาวน์โหลดหนังสือ3เล่มนี้ได้จากลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างในหนังสือนี้จะมีเรื่องที่พอเราอ่านแล้วเราจะประหลาดมากเราจะแปลกใจมากเลยว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นไม่ใช่เรียนจากตาแล้วก็หูตาดูหูฟังเท่านั้นแต่มันใช้ 6H เรียนด้วยความรู้สึกเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันจะมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือชุดนี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วที่เราเข้าใจเรื่องการเรียนรู้ที่เราฝึกสอนมาเนี่ยเราถูกทำให้มันแคบในความเป็นจริงมันกว้างกว่านั้นเยอะเราไม่มีเวลาที่จะพูดหัวใจสำคัญที่สุดของการเรียนรู้จากประสบการณ์คือเมื่อเราเข้าไปมีประสบการณ์ตรงคือ concrete experience อันบนนะครับทันใดนั้นมนุษย์ทุกคนทำสิ่งที่เรียกว่า reflective observation วงที่2ก็คือสังเกตแล้วก็สะท้อนคิดทุกคนจะทำเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแต่ละคนจะสังเกตเก่งละเอียดละออแค่ไหน แล้วแต่คน สะท้อนคิดเก่งแค่ไหนอยู่ที่การฝึก ฝึกสะท้อนคิดที่สำคัญเนี่ยคือต้องไม่หยุดอยู่แค่สะท้อนคิดไปสู่วิธีการเท่านั้น วิธีการดีนะครับ แต่เขาบอกว่าต้องสะท้อนคิดไปสู่หลักการอันที่ 3 นะครับ ก็คือไปสู่ conceptualization คือหลักการคือทฤษฎีที่เป็นนามธรรมฮะ abstract ที่เป็นนามธรรมเมื่อคิดได้ในระดับนั้นเนี่ยให้ฝึกตัวเองเข้าไว้ว่าอย่าไปเชื่อมันเสียทั้งหมด มันในที่นี้เหมือนตัวเองนะให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพื่อเอาไปวงที่ 4 ก็คือเอาไปทดลองใหม่ในสถานการณ์ใหม่หรือสถานการณ์เดิมว่ามันดีกว่าเดิมไหมถ้าฝึกอย่างนี้ไปตลอดเรื่อยๆ นักเรียนที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาและโรงเรียนของท่านทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กได้หมุนวงจรนี้วันหนึ่งเป็นพันรอบนั้นเขาจะติดนิสัยการสังเกตแล้วสะท้อนคิดจากประสบการณ์ตรง แล้วไปลองใหม่คิดใหม่อยู่ตลอดเวลา เราจึงเห็นเด็กไม่เหมือนกับนักเรียนโดยทั่วไป ตกลงหัวใจสำคัญก็คือว่าทั้งเรื่อง inner ทั้งเรื่อง outer learning เนี่ยคนเราสร้างใส่ตัว ไม่ใช่รับถ่ายทอด การรับถ่ายทอดนั้น superficial ผิวเผิน แต่ที่ลึกจริงๆเนี่ยคือสร้างใส่ตัว แล้วก็ผ่านจุดสำคัญคือการสะท้อนคิดเชิงนามธรรมเป็นหัวใจสำคัญ เราก็จะสามารถตั้งคำถามเนี่ยเพื่อที่จะหนุน facilitate ให้เด็กเรียนรู้นะตามแนวที่ว่าเนี่ยผู้ใหญ่ทำอะไรบ้าง ไม่ทำอะไรบ้างคิดว่าอันนี้พวกเราน่าจะช่วยกันตอบนะครับ ในการเรียนสำหรับเด็กสมัยนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอเด็กจะเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยเด็กควรจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ในตัวเต็มที่แล้ว เพราะว่าสังคมและโลกเนี่ยเต็มไปด้วยมายาเต็มไปด้วยสิ่งที่มาชักชวนให้ไปในทางเสื่อมทางเสียคำถามก็คือว่าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันใส่ตัว การเรียนรู้ด้านใน โยงกับการเรียนรู้ด้านนอก ผู้ใหญ่ช่วยกระตุ้นให้เขารัสะท้อนคิดอย่างไรบ้าง เพื่อมีภูมิคุ้มกันเพื่อคุ้มภัยอะไรบ้าง ก็สารพัดเลย ตอนนี้เป็นที่รู้กันว่าคนเราเนี่ยมีความเครียดสูงอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่าต้องการเครื่องมืออย่างที่พูดไปแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้นะฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีตามชื่อหนังสือนะครับก็เป็นในหนังสือที่แนะนำว่าการเรียนในสมัยใหม่นั้นเนี่ยควรจะต้องเรียนเรื่องค่านิยมที่ดีสำหรับเป็นเข็มทิศนำทางในชีวิต เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วก็มีคนคิดกันว่าไอ้ SDG เนี่ย Sustainable Development Goal ที่จะให้โลกเรา Sustainable เนี่ยมันไปไม่รอดอะถ้าหากว่าไม่มีการพัฒนาด้านใน ไม่มีการเรียนรู้ด้านใน จึงมีการเสนอ IDG Inner Development Goal ซึ่งมี 5 ตัว ก็คือตัวที่ 1 คือ Being ก็คือการมีเข็มทิศด้านใน การเรียนรู้ด้านใน อันที่ 2 คือเรื่องการคิดจริงๆ ก็คือ reflective นะฮะอันนี้ใช้ thinking ที่ผมเองก็จะเถียงว่ามันควรจะเป็นใน reflecting นะฮะ อันที่ 3 ก็คือ relating ก็ปฏิสัมพันธ์นะฮะ ความสัมพันธ์กับเรื่องต่างๆ แล้วก็ความร่วมมือแล้วก็การลงมือปฏิบัติติ้งนะจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องคล้ายๆกันแหละแต่ละกูแต่ละหนังสือแต่ละเล่มแต่ละเรื่องเนี่ยเพียงแต่ว่ามันอธิบายใช้คำยังไงต่างกันเท่านั้นเอง หนังสือเล่มนี้ Hidden Potential เขียนโดยอดัมแกรนต์นะฮะซึ่งเป็น เขียนหนังสือเล่มไหนก็ขายดีเล่มนั้นนะครับก็จะบอกเลยบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวมากกว่าที่เราคิดหรือคนทั่วไปคิดเยอะเมื่อเช้าคุยกับคุณแม่ของพี่ป.5 เนี่ยพอเล่าแล้วเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าลูกของท่านเนี่ยมีศักยภาพสูงมากหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่าต้องปลุกพลังซ่อนเร้นของมนุษย์ขึ้นมานั้นการศึกษาที่ดีเนี่ยควรจะเป็นตัวเอื้อให้เจ้าตัวเขาเนี่ยปลุกพลังซ่อนเร้นในตัวเขาได้แล้วก็ผู้เขียนอดัมแกรนท์นี่ก็บอกว่าหัวใจสำคัญในการทำหน้าที่นี้เนี่ยก็คือการพัฒนาที่เรียกว่า character skill ซึ่งมี 4 ตัวฮะ 2P 2D 4 ตัว ตัวที่ 1 คือ proactivity proactivity ก็แปลว่าไม่รอให้คนอื่นมาช่วยเราเป็นคนรุกทำอะไรรุก และอันที่ 2 ก็คือ pro social ก็แปลว่าเพื่อส่วนรวม เป็นคนที่มีจริตของการรุกการลงมือทำร่วมกันทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม pro social แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ discipline คือมีวินัยในตัวเองนะ discipline นี่ไม่ได้แปลว่าทำตามวินัยที่คนอื่นกำหนดนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือมีวินัยในตัวเอง บังคับใจตัวเองได้ แล้วก็อันที่ 4 ตัว D ก็คือ determination มีความเรียกว่าตั้งใจฟันฝ่าที่จะเอาชนะอุปสรรคเพราะหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเลยบอกว่าการเผชิญความยากลำบากเป็นคุณต่อชีวิต เพราะจะช่วยปลุกพลังซ่อนเร้นที่อยู่ภายในตัว ก็จะมีรายละเอียดเยอะนะฮะผมก็อ่านแล้วก็เขียนลงในบล็อกเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะและในสุดเขาสยามกัมมาจลกำลังเอาไปทำเป็นหนังสือนะเล่มล่างเนี่ยยังไม่ออกนะครับปกจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้นะคงอีกไม่กี่วันคงจะออกนะฮะก็เป็นเรื่องของการค้นพบตัวเองมีสติอะไรทั้งหลายนี่นะครับสรุปนะครับสุดท้ายนะเพื่อให้มีสุขภาวะในชีวิตเนี่ยมนุษย์เราต้องเผชิญความไม่ราบรื่นเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยต้องวางพื้นฐานให้เด็กเยาวชนของเราแล้วต่อไปเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสามารถไปเผชิญความไม่ราบรื่น แล้วก็รู้จักสร้างสนามพลังบวกให้ตัวเอง แล้วก็แก่คนอื่น แล้วก็เป็นพื้นฐานต่อการพัฒนาทั้ง hard soft แล้วก็ future skill future skill ซึ่งก็จะมีรายละเอียดเยอะนะฮะแล้วก็เป็นพื้นฐานต่อการพัฒนาศักยภาพที่ซ่อนเร้นหรือ hidden potential นะฮะผมเองคิดว่าคาถาอันหนึ่งที่น่าจะมีพลังมากนะฮะก็คือการที่คนเราเนี่ยมีปณิธานของการให้มากกว่าเอา give มากกว่า take ผมคิดว่าอันนี้จะมีพลังมาก ผมเข้าใจว่าในหลายครั้งเนี่ยเด็กถูกหล่อหลอมให้คล้ายๆว่าเห็นแก่ตัว ผมสมัยเด็กๆเนี่ยจำได้เลย จะมีเพื่อนบางคนคิดว่าถ้าเอาเปรียบเพื่อนได้แล้วก็เก่งฉลาด ผมคิดว่าไม่ใช่ ผมคิดอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็ก ตรงเนี้ยที่เป็นเรื่องลึกๆที่โรงเรียนแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองน่าจะได้เอาใจใส่ ผมตั้งใจว่าจะพูดสั้นๆนะเพื่อให้มีเวลา reflection เยอะๆ แต่ผมพูดยาวเกินไปแล้วนะครับต้องขออภัยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์ พานิชเป็นอย่างสูงเลยนะคะ